สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ อยู่กับผมนนท์ธุรกิจครับ วันนี้พามาดู เจ้า อินทรีเหลืองนะครับโกบิโก้ SK หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมงานธุรกิจนะครับ ขุดไร่นาสวนผสมนะครับ เป็นหินนะครับวันนี้ขุดเป็นหิน ลึกประมาณเมตรห้าสิบนะครับเจอหินนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับแต่เป็นหินนะครับ บางเจ้าเล่นแต่ดินทรายนะครับวันนี้มาเล่นหินนะครับ เป็นหินนะครับ อยู่ใกล้เขากระโดงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ บ้านโคกเปาะ เป็น SK หนึ่งร้อยยี่สิบครับวันนี้ทำงานนะครับ อาจจะขุดไม่ได้ลึกนะครับได้เมตรห้าสิบกว่าๆนะครับ มาเจอหินเป็นเพือกนะครับดูครับเป็นหินนะครับ เป็นหินก้อนครับลึกบ้างต่ำบ้างสูงบ้างครับ วันนี้เป็น เจ้าเหี่ยวเหลืองนะครับ SK หนึ่งร้อยยี่สิบ ขุดรายวันครับวันนี้ มีงานก็เรียกใช้ได้นะครับ ทีมงานธุรกิจนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทีมงานธุรกิจให้เช่ารถตั้งแต่สามสิบถึง สองร้อยยี่สิบนะครับ ถึงรถใหญ่นะครับรถขุดไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ไซส์กลางก็มีนะครับ ให้เช่ารถขุดทุกไซส์นะครับ โอเคครับคลิปนี้สั้นๆครับ ฝากเสร็จ สระก็มาชมคลิปต่อไปนะครับตอนสระจะเสร็จอีกทีนะครับ โอเคครับ